เฮ้ย โชว์ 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 ปูปลาเอาไปเนี่ย มันเอาไปย่าง ปูนี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งโตปลาเอา เออ
ฝีมือครับ ของพรานหมอก
เออ ว่ามายิงปลาแม่งสี่ แน่นอน
มาไปหัวมันมาให้เราดู
นะครับ ให้เราเขาว่า อู้ ดังไฟไว้บ่ติด เอ้ย แต่ก่อนปลาดุกขึ้นอยู่นี่แล้วนะ มันมาจากท่อน้ำไหล ขึ้นต้นนี้เด้ แต่ก่อน แล้วกูก็ได้ใส่โลอยู่นี่แหละ โล 2 ขีด
เฮ้ย คันมีหมู่มา นั่งเซเวอยู่ นะ โอ้ ดี
วันนี้มาดูผลงาน
พี่ไม่ว่าอยากได้อันนี้แต่กันนะ ไปยิงปลา
ผลงานยิงปลามื้อนี้ครับ สองกลมครับ
กลมหน่อย
โอ้ กลมหน่อย สองกลม
กับกลมใหญ่
กลมหน่อยกับกลมใหญ่ กับสมหู
มายิงปลา
มายิงปลาเด้ ได้ปลาแล้วนี่ กับปลาสลิดอีก หาบหนึ่ง
เป็นเบิ่ง
ฮะ
โชว์เบิ่ง โชว์ทีเด็ดเบิ่ง
อะไรอ่ะ โอ้ ทีเด็ด อันที่เด็ดของมื้อนี้นะครับ
ตัวนี้กับ 3 โล
ตัวนี้ประมาณ 6 โลกว่า มืออ่อนเลย อันนั้นสนใจอิหยังก็กระบอกยิงปลา ติดต่อได้จาก ชื่อหยัง กระบอกยิงปลาไหม กระบอกเสือก พันนะ
นี่ล่ะ คอยคลาสสิก
มันยิงปลามันว่าพอเหล้าซ้ำเลย หารซีนออกมาแล้วเหลือซ้ำนี้
เบิ่งแต่ขอนเป็นหยังไง
โอ้ ขอน
เออ เหลืออีกกู
แน่นอนนี่ดิ
มันมีอะไร
เฮา มื้อนี้เฮาก็ไปยิงปลาเนาะ ได้หมูป่ามาตัวหนึ่ง เอามาย่าง
เออ ตัดเอาแต่เนื้อมัน 2 ขีดเหมือนกัน
ตัดเอาแต่เนื้อขาหลังมันนะ เนื้อนั่นน่ะ เอาโยนให้ปลากินนะ แม่นบ่ แม่น เออ เพราะว่าบ่อยากกินหลายแล้วมันสิอิ่มนะ แล้วก็ปลาเนาะ ไปยิงปลามาเนาะ
กินหลายอิ่ม เป๊กเดียว
โอ้ จุด
พอเราบ่ได้
บ่ว่าแบบว่าขี้คร้านเฮ็ดไส้นะ ก็เลยปาดเอาแต่ขาหลังมันนะ แล้วก็เหลือนั่นก็โยนถิ่มนะ ว่าสิมายิงปลาเนาะ มาพ้อหมูป่าเนาะ ครับ ฝายบ้านนิคม นิคม 1 อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ
มึงเอาหยัง
หมูป่าของเฮามันบ่แม่นหยัง ย่างในป่า แต่ว่าหมูอะเอามาจากไสบ่ฮู้ แต่ว่าย่างในป่าเลยเอิ้นหมูป่า เออ หมูเอามาแต่โลตัส เออ สุดยอดดีๆ แน่นอนเลย
ใช่ล่ะ ต้นไหนใช่ล่ะ
โอ้ ดูหมูสุก เอ้ย อย่ามาใกล้สิ ผมไม่กิน
เดี๋ยวออกก็กูถ่ายรูปกัน
โอ้ ถ่ายรูปอยู่ โอ้ ผมไม่กินนะนี่ เหล้าขาวเนี่ย
หมูขี้
ผม ดูครับ เบิ่งบรรยากาศ หมูป่า
นี่ครับแก้ว
โอ้ ห่ามึงเอ้ย กว่าจะสิแพง แท้เอาเทใส่หมู
โอ้ย มือที่ใส่มาอีกเนี่ย
หอมเลยล่ะ ไฟก็บ่ลุกว่ะ
หรือว่า
กินหมู เออ กินหมูเมาใช่ไหมเนาะ
กินหมูเมาอะ
หมูงามจริงว่ะ พอแล้วบ่
อย่าเพิ่ง
มันสุก
มึงเอาพอดี มึงว่าอย่างพอดี
เอาให้สุกดี
โอ้ย หน้าหนาวนี่สุดยอดเลย หน้าหนาวมาอีกเด้อ
มาเจอ
ตัวมันก็อยู่บ้านนิคมนะ <laughs> กูเห็นดูอยู่แต่กูบ่ได้แวะ ส่วนหลายมีแต่งานลิง โอ้ย นี่ครับ ฝายบ้านนิคม นี่ครับ จวดๆ นี่ ปลาที่ยิงมาได้กับหมูป่า กับตำบักหุ่งอันเก็บได้ข้างห้วย
ครับ มาครับ มาครับ
เฮ้ย เวลากินแซ่บๆ เฮ็ดจั่งใด ลองกินอ่างท่านผู้ชมเบิ่ง
ฮะ
กินอ่างท่านผู้ชมไหม
มันสิโตนกินอ่าง กินอ่างใครก็เป็นดอกคู่
อย่าเบิ่งเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้อง กับตำบักหุ่งอะ จีจีจี
ก่อน
จีก่อนจ้ำ เออ
โอ้ ตอนใหญ่ๆ เนี่ย เอาไหม เอาไหม
เฮ็ดหน้าแซ่บ
โอ้โห
เอ้ย สุดยอดเลย
เฮ็ดหน้าแซ่บบ่ เฮ็ดหน้าเงียบ
เฮ็ดหน้าแซ่บ โอ้โห
เอาไหม เอาไหม
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
มึงต้องเฮ็ดหน้าคือมึงแนมอีนั่นน่ะนะ
เออ มึงต้องเฮ็ดหน้าคือมึงแนมอีนั่นน่ะ เฮ็ดในทางอะนะ เออ
ยำบักนาวครับ
เออ คือยำบักนาว ยำบักนาว
ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
บ่ แต่ผมขายเอา
โอ้ บ่กิน
บ่ ผมอะไรบ่ ผมไม่ชัวร์แล้วอะ น้อย
อร่อย โอเค โอเค
อันรสสตอรี่วะ
บ่ บาปว่ามาตัด มันถอมาใส่โทรศัพท์อีก
เอากว่าเพื่อน อันนั้นมันคือจังไอ้ ยึดเครื่องไปนั่นสิ
ไอ้
ใจคอทำด้วยอะไร งูเขามานั่งถ่า ใจคอทำด้วยอะไรนี่
เออ
บ่แล้วลักรถกลับเลยติ
เออ นี่เรา